สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ นักแสดงชายชื่อดังปราปต์หรือนายปราปต์ปฎลสุวรรณบางเดินทางเข้ายื่นหนังสือต่อนายสมเกียรติ เพชรประดับผู้อำนวยการส่วนพิจารณาสำนวนร้องทุกข์กองบริหารคดีพิเศษเพื่อติดตามความคืบหน้าในคดีฟอกเงิน Forex 3D นายปราปต์ปฎลบอกว่าตนเดินทางมารับทราบข้อหาคดีฟอกเงินที่ DSI เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2565 และขณะนี้นานกว่า 5 เดือนแล้วยังไม่มีความคืบหน้าส่งผลกระทบโดยตรงทำให้ถูกยกเลิกงานชีวิตส่วนตัวพังบ้านกำลังจะถูกยึด ซึ่งที่ผ่านมาว่าที่ร้อยตรีธนกฤษ จิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เคยบอกว่าดาราปอปาไม่เกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงในคดี Forex 3D ซึ่งตนเองก็สงสัยว่าในเมื่อไม่เกี่ยวข้องกับคดีฉ้อโกงทำไมจึงยังถูกแจ้งข้อหาฟอกเงิน นายปราปต์ปฎลบอกว่าส่วนสาเหตุที่ตนไปเคลื่อนย้ายทรัพย์สินคือขับรถแอสตันมาตินของนางสาวภคมนศิลุนหรือกูกีแฟนสาวจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเท่ากับเป็นการนำทรัพย์สินไปซุกซ่อนเพราะเป็นทรัพย์สินของแฟนสาวรวมทั้งมีเพื่อนกระเทยของกูกีมางัดห้องคอนโด ซึ่งเป็นผู้เสียหายคดี Forex 3D และอ้างว่าทรัพย์สินต่างๆของกูกีเกี่ยวข้องกับคดีแชร์ Forex 3D หลังจากนั้นตนก็ได้แจ้งความที่สน.สุทธิสารจึงทราบว่าวันเกิดเหตุเพื่อนกระเทยรายนี้พาเจ้าหน้าที่ DSI คือนายพงศธรอินอำนวยเข้าไปร่วมยึดทรัพย์สินในคอนโดด้วยพร้อมกับแจ้งความในข้อหามาตรา 157 แก่เจ้าหน้าที่ DSI คนดังกล่าว นายปราปต์ปฎลบอกว่าต่อมาแฟนสาวของตนถูกจับกุมและแจ้งข้อกล่าวหาฉ้อโกงประชาชนถูกส่งเข้าเรือนจำเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2565 จากนั้น 21 สิงหาคมเพื่อนสนิทของกูกีได้ติดต่อมาหาตนเองว่ารู้จักกับทนายความชื่อฮอนกฮูกอ้างว่าเป็นที่ปรึกษาของเลขารัฐมนตรีท่านหนึ่งสามารถช่วยเหลือคดีได้จึงนัดให้มีการพูดคุยเจรจากันที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านเลียบด่วนรามอินทราในช่วงบ่ายวันเดียวกัน ระหว่างพูดคุยนั้นมีทั้งหมด 4 คนประกอบด้วยตนเพื่อนสนิทกูกีแฟนเพื่อนกูกีและทนายความชื่อฮอนกฮูกใช้เวลาพูดคุยประมาณ 1-2 ชั่วโมงมีการเรียกค่าดำเนินการหลัก 10 ล้านบาทอ้างว่าจะนำไปใช้เจรจากับผู้ใหญ่ช่วยทำสำนวนคดีให้อ่อนลงเพื่อพ้นคดีตนฟังรู้สึกอึ้งและพูดไม่ออกซึ่งมีใจความสำคัญคือทนายความคนนี้บอกว่าน้องเขาซวยที่ไปแต่งงานกับคนนั้นซึ่งก็เชื่อว่าน้องไม่เกี่ยวแต่มันมีราคาของความยุติธรรมอยู่ ทางฝ่ายทนายฮอนกฮูกจึงบอกให้ตนเองกลับไปคิดดูก่อนจากนั้นทนายคนดังกล่าวก็กลับไปทั้งนี้ในส่วนเลขารัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีรู้เรื่องด้วยหรือไม่นั้นตนไม่ทราบ หลังพูดคุยเพื่อนสนิทกูกีส่งไลน์มาย้ำเรื่องเงินหลัก10 ล้านอีกครั้งซึ่งผมอ่านแล้วไม่ได้ตอบอะไรกลับไปแต่ทำการบันทึกหน้าจอทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด โดยส่วนตัวก็เชื่อว่าเพื่อนผู้หญิงของกูกีหวังดีและไม่ได้รู้เห็นกับการตบทรัพย์แต่เป็นเพราะรู้จักคนและอยากช่วยจริงๆกระทั่งต่อมาอีก1 เดือนผมได้ถูกแจ้งข้อหาฟอกเงิน Forex 3D นายปราปต์ปฎลบอกว่าตนรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมนิ่งมาตลอดจนวันนี้ทนไม่ไหวจึงออกมาปกป้องตัวเองเพราะเรามีชื่อเสียงยังโดนขนาดนี้ แล้วถ้าเป็นประชาชนคงหนักกว่าเราแน่นอน อย่างไรก็ตามตนยังไม่ได้ต้องการจะดำเนินคดีในข้อหามาตรา 157 ความผิดเรื่องการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือเรียกรับผลประโยชน์แค่มาเรียกร้องความเป็นธรรมเท่านั้นโดยตนเองต้องการให้แฟนสาวได้รับการประกันตัวออกมาต่อสู้คดีเนื่องจากได้รวบรวมพยานหลักฐานต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่ เพราะตอนนี้ศาลยังไม่ได้ตัดสินยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ นายปราปต์ปฎลบอกว่าหลังจากที่ทนายฮอนฮูกที่ปรึกษาเลขารัฐมนตรีได้มีการเสนอต่อรองการช่วยเหลือคดีนั้นตนก็ไม่ได้มีการโทรศัพท์สอบถามไปยังเลขารัฐมนตรีเนื่องด้วยไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่มีเพียงช่วงหลังที่ตนถูกดำเนินคดีฟอกเงินตนได้มีโอกาสไปเตะฟุตบอลหรือทำกิจกรรมร่วมกันกับทางเลขานุการรัฐมนตรีและผู้อำนวยการกองคดีแต่ก็ไม่ได้ใช้โอกาสนี้ในการสอบถามข้อเท็จจริงดังกล่าว